นะคะ โอเค
เธอ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆน่าจะเห็นคุณครูตัวใหญ่ขึ้นเนาะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสวัสดีทักทายกันก่อนนะคะโอเคนะอ่ะพนมมือสวยเหมือนดอกบัวแหลมเลยค่ะ สวัสดีคุณครูพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะคราวนี้ทักทายเป็นภาษาอังกฤษบ้าง Good morning student
Good morning, student.
อุ๊ย
Student.
เด็กๆต้องพูดว่าอะไร
Student.
เด็กๆต้องพูดว่า Good morning teacher ดุดใช่ปะ
Teacher.
Student แปลว่าเด็กๆใช่ไหมคะแปลว่านักเรียนนะ
Teacher ครูดูด
ค่ะเอาใหม่นะครูดุดพูดก่อนนะ Good morning student
Good morning ครูดูด Good
มาให้ดูด
morning student.
โอเค
Good morning teacher.
How are you?
คุณ ตั้งใจเรียนถ้าไม่ตั้งใจเรียนเราจะไม่ไปไหนกันนะ
How are you? How are you today? Am อะไรลูก
I'm fine.
I'm fine. Am อะไรได้อีก Am อะไรได้อีก
I'm fine, thank you.
I am fine.
I'm fine, thank you.
I'm fine.
I'm happy ได้ไหม I'm happy ได้ไหม I'm happy ได้ไหม
I'm happy.
ได้ I'm happy ได้อุ๊ยและถ้าวันไหนเราเสียใจล่ะเรากำลังแซเรากำลังเสียใจอยู่จะพูดว่าอะไร am อะไรดี am อะไร
Sad.
I'm sad very good อุ๊ยถ้าวันไหน เรากำลังหิวข้าวอยู่เราจะตอบว่ายังไงดีเรากำลังหิวข้าว
I'm hungry.
am อะไร
I'm hungry.
Hungry.
I'm hungry very good เก่งมากเลย good job อ่ะเด็กๆคะสวัสดีคุณครูดุดเสร็จสวัสดีเพื่อนๆเสร็จแล้วสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างๆอ่ะพนมมือสวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อยู่ข้างๆอ่ะสวัสดีท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องได้ไหมสวัสดีน้องได้ไหมคะได้ปะ ได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องพนมมือแค่นั้นเองนะคะโอเคนะอ่ะเด็กๆคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมวันแรกกันเปิดมา ทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะคะครูดุษสอนกิจกรรมวิทยาศาสตร์เนอะกับวาดรูปเดี๋ยววันนี้ครูดุษมีการทดลองมาให้เด็กๆดู แล้วก็จะฝากให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านครูดุษเห็นเด็กๆหลายคนน่ารักส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูดุษดูโอ้โหชื่นใจไหม ชื่นใจมากเลยดีใจมากเลยเหมือนกันเวลาคุณครูตาคุณครูจำให้งานแล้วเด็กๆทำส่งมาให้คุณครูเด็กๆว่าคุณครูจะดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจใช่ไหม ดังนั้นเด็กๆตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูคุณครูก็ ชื่นใจโอเคนะเดี๋ยววันนี้นะคะการก่อนทดลองนะครูดุดมีเพลงมาฝึกความคิดก่อน ฟังดีๆว่าเพลงนี้เขาสั่งให้เด็กๆคิดอะไร แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะต้องช่วยครูดุดทำไมคะช่วยครูดุดคิดตามเพลงนี้ด้วยนะ แต่ครูดุดจะปิดไมโครโฟนเด็กๆเวลาที่ครูดุดร้องเพลงเนื่องจากว่าไม่งั้นเดี๋ยวได้ยินเสียงเพลงไม่ชัด แล้วถ้าครูดุดบอกเด็กๆเปิดไมค์ได้ เด็กๆก็กดไมโครโฟนเพื่อจะเปิดไมค์เพื่อจะตอบนะคะโอเคไหมคะ ไหนใครเปิดไมโครโฟนตัวเองได้ยกมือหน่อยใครเปิดของตัวเองได้ โอเคเอามือลงค่ะน่าจะชำนาญแล้วเนอะโอเคนะเพลงแรกโอ้วันนี้เอาครูอูคูเลเล่มาด้วย ฟังดีๆนะ แป๊บหนึ่งนะคะครูดุขอคลิกอันนี้ก่อน เห็นสีแดงคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคิดถึงอะไร เห็นสีแดงเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมคนเก่ง คิดก่อนนะ ได้ยินเสียงไหมคะ อ่ะใครได้ยินเสียงคุณครูยกมือหน่อย โอเคเอามือลงค่ะครูดุไม่แน่ใจพร้อมนะ เห็นสีแดงคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคิดถึงอะไร คิด เห็นสีแดงเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมคนเก่ง คิดถึงอะไรคิดถึงใครแต่ต้องเป็นสีแดงนะคะเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ
หัวใจหัวใจ
ดอกไม้
หัวใจผลไม้
หัวใจครับ
ดอกไม้
ครับ
ดอกไม้ค่ะ
แอปเปิ้ล
โทรศัพท์ค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
ของสีแดงครับ
สตรอเบอรี่ครับ
อะไรนะคะ
เปิ้ลค่ะ
บ้านค่ะ
แอปเปิ้ล พริกครับ
แอปเปิ้ล
พริกค่ะ
แอปเปิ้ลค่ะ
อะไรนะคะ
แอปเปิ้ล
บ้านค่ะ
เสื้อครับสตรอเบอรี่ครับ
เสื้อค่ะเสื้อ
สตรอเบอรี่ค่ะสีทาบ้านครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ โบค่ะโบสีแดง
แอป พริกครับ พริก สีทาบ้านครับ
แอปเปิ้ลค่ะ
ใจครับ
หัวใจค่ะ โอเคอ่ะแค่นี้ก่อนนะ
ดีครับ
จะปิดก่อนนะอุ๊ยเด็กๆคิดได้เยอะเลยใช่ไหมนับไปประมาณ10อย่างได้โอ้โหเยอะจังคราวนี้นะเด็กครูดุจจะมีเพลงต่อไปเด็กๆต้องช่วยครูดุจคิดเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้ถ้าสมมติเวลาตอบ ถ้ามีเพื่อนตอบมาแล้วเช่นเพื่อนตอบว่าแอปเปิล เด็กๆต้องเปลี่ยนคำตอบของตัวเองนะอย่าซ้ำของเพื่อนนะคะโอเคไหมโอเคนะดังนั้นเราต้องคิดไว้หลายๆอย่างนะคะถ้าเพื่อนตอบมาแล้วตอบซ้ำไหม ไม่ตอบซ้ำคิดใหม่เลยนะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะคะสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะ ใครร้องได้ร้องตามนะคะ เห็นสีเขียวคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคิดถึงอะไร เห็นสีเขียวเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมคนเก่ง เห็นสีเขียวเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมเธอคิดถึงใคร เห็นสีเขียวเธอคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคนเก่ง เปิดไมค์ตอบได้ค่ะ
ใบไม้
ใบไม้มีแล้วนะคะใบไม้ ต้นไม้ค่ะ
เขียวผลไม้
ยางลบสไลเดอร์
ใบไม้ต้นไม้ครับ
ต้นไม้มีแล้วนะคะต้นไม้มีแล้ว
ต้นไม้
ลูกบอลค่ะลูกโป่งค่ะ ดอกไม้เหรอดอกไม้สีเขียว
สีเขียวแอปอะไรนึกขึ้นได้
เสื้อค่ะเสื้อสีเขียวมีอีกไหมหมดหรือยัง
ครับ
กิฟต์สีเขียว
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวสีเขียว
เขียว
เหรียญชิปสีเขียว
สีเขียวครับ ออมสิน
คอมพิวเตอร์สีเขียว
กระทงสีเขียวครับ
โต๊ะสีเขียว
สีเขียว สี
โอเค คุณขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะ โอ้โหเยอะจัง สีต่อไปสีสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูการทดลองกันแล้วนะคะสีสุดท้ายนะคิดดีๆนะสีนี้เลย เห็นสีฟ้าเธอคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคิดถึงอะไร เห็นสีฟ้าเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมคนเก่ง ช่วยร้องหน่อยเห็นสีฟ้าเธอคิดถึงอะไร บอกได้ไหมคิดถึงอะไร เห็นสีฟ้าเธอคิดถึงใคร บอกได้ไหมคนเก่ง คิดดีๆนะ เปิดไมค์ตอบได้ค่ะ
บอล
ท้องฟ้า เหรียญสีฟ้าค่ะ ท้องฟ้าค่ะ น้ำค่ะ ทะเลค่ะ
เสื้อผ้าผ้าเช็ดตัว
แมสสีฟ้าค่ะแมส
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ผ้าเช็ดมือครับ
ผ้าเช็ดมือค่ะ
เก๊ะเก๊ะ
เสื้อสีฟ้า
ของเล่นครับ
ค่ะเสื้อสีฟ้า
มันอะไร
ผ้าม่านสีฟ้าผ้าม่านสีฟ้า
ถังขยะ
มีอะไรไหม
กางเกงสีฟ้าครับ
เก้าอี้สีฟ้าค่ะ
ที่หนีผ้าสีฟ้า
ที่ ผ้าสีฟ้าค่ะ แปรงสีฟันสีฟ้าค่ะ
ฟ้าสีฟ้า
เก้าอี้สีฟ้า
เก้าอี้สีฟ้าค่ะ
รองเท้าสีฟ้า
หมดหรือยัง
ยางลบสีฟ้าครับ
ยางลบสีฟ้าค่ะ
สีฟ้าสีฟ้าค่ะ
โอเคอ่ะ
ปากกาสีฟ้าครับ
โอ้โหคุณปิดไมค์แล้วนะคะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยได้เยอะมากเลยเด็กๆคิดเก่งไหม คิดเก่งมีสายคล้องแมสสีฟ้าด้วยใช่ไหมลูกคุณดูเห็นเพื่อนโชว์ให้ดูคิดเก่งจังเลยยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆคะเราต้องฝึกทำไม ฝึกคิดบ่อยๆนะแล้วเราทำไมคะเราจะเป็นคนคิดเก่งคิดหลากหลายนะเดี๋ยวต่อไปเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้ครูดุจทำให้ดูก่อนแต่ว่าหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วเด็กๆต้องไปทำเอง ใครคิดว่าจะไปทดลองวิทยาศาสตร์นี้แน่นอนเลย 100% ยังไม่ดูก็ไปทำสะบัดมือแรงๆหน่อย สะบัดมือแรงๆโอ้โหแรงมากอ่ะมือแทบหลุดเลยสะบัดมือแรงๆแรงมากแรงสุดๆแรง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  stop โอเค เอามือลงค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะครูดุจปิดไมค์เด็กๆอยู่นะเพราะว่าจะได้ยินเสียงวิดีโอชัดๆนะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ของครูดุจวันนี้นะคะชื่อว่า แรงเฉื่อย อุ๊ย แรงแล้วมันจะเฉื่อยยังไงล่ะมันตรงกันข้ามเนอะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะคะ ชื่อตอนแรงเฉื่อยค่ะ เอ๊ะแรงเฉื่อยคืออะไรครูดุจยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันก่อนดีกว่า วันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ครูดุจจะใช้ในการทดลองนะคะ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่ 1 คือกระดาษนะคะ กระดาษ A4 นะคะ ง่ายมากเลย อย่างที่ 2 ก็คือเหรียญบาทนะคะจำนวน 20 เหรียญนะคะ กองละ 10 เหรียญนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือน้ำนะคะ ใส่ในแก้วนะคะ วิธีการทดลองของครูดุจวันนี้จะทำยังไง ก็คือเดี๋ยวครูดุจนะคะ จะเอาเหรียญนะคะ วางไปบนกระดาษนะคะ แล้วครูดุจก็จะดึงกระดาษนะคะ ด้วยความเร็วและแรง ให้เด็กๆทาย หรือตั้งสมมุติฐานว่า เด็กๆคิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้ม ช่วงนี้ให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ เด็กๆคะครูดุจอยากให้เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะ ช่วยครูดุจคิดหน่อยว่าไอ้เจ้าเหรียญเนี่ยมันจะล้มหรือมันจะไม่ล้ม โอเคนะ ครูดุจจะเปิดไมค์ให้เด็กๆนะ โอเคนะ ใครคิดว่าเหรียญจะ
ไม่ล้ม
ล้มบ้าง ถ้าครูดุจเอาไปตั้ง
ไม่ล้ม ไม่ล้ม
ไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้ม
ล้มครับ
ล้มครับ ไม่ล้ม
ตอบล้ม ล้มค่ะล้ม
ล้มอ่ะ
ล้มค่ะ
คราวนี้
ไม่ล้ม
ครูดุจถามเพิ่มครูดุจถามเพิ่มนะ ทำไมคิดว่าเหรียญจะไม่ล้ม ใครอยากตอบยกมือสูงสูงอ่ะใครอยากตอบนะคะ ให้ส่งสติกเกอร์ยกมือมานะคะ เดี๋ยวครูดุจจะให้ตอบ ทำไมคิดว่าเหรียญจะไม่ล้มอ่ะ โอ้โห ยกมือมาเต็มเลยอ่ะกมลพัฒน์ทำไมเหรียญไม่ล้มคะ เพราะ หนูคิดว่าเหรียญล้มไม่ล้ม
เพราะว่า ไม่ล้มค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหรียญน่ะมันเล็กกว่าค่ะ
อ๋อ เพราะเหรียญมันเล็กกว่า มันเลยไม่ล้ม โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ขอพักขพรค่ะ ทำไมหนูคิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้มคะพักขพร
ไม่ล้มค่ะ เพราะว่ามันดึงเร็วค่ะ
อ๋อ ไม่ล้ม เพราะมันดึงเร็ว อาจจะเป็นไปได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ นาริตคิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้มคะ นาริต คิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้ม
ไม่ล้ม ไม่ล้ม
เพราะอะไรครับ
ไม่ล้ม
เพราะอะไรครับ เพราะอะไร
เพราะว่า เล็กแบบนี้แล้วก็ ติดอยู่
อ๋อเหรียญมันเป็นกลมๆมันอาจจะติดอยู่กับกระดาษมันเลยไม่ล้มใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้นะอ่ะคนสุดท้ายค่ะ บาบาโรบีบาโรบีบาโรบีทำหนูคิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้มครับ
ไม่ล้มครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันดึงเร็วครับ
อ๋อไม่ล้มเพราะมันดึงเร็วโอเคนะครบแล้วคนที่ยกมือไปดูการทดลองกันเลยนะคุณดูขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะ ดูซิว่าจะเป็นอย่างที่เด็กๆบอกหรือเปล่ามันเป็นเพราะดึงเร็วหรือว่ามันเป็นเพราะเหรียญมันกลมหรือว่าเป็นเพราะว่าวางเหรียญไว้บนกระดาษลองดูนะ ครูดุดนะคะจะเอาเหรียญบาทนะคะจำนวน10เหรียญนะคะวางไว้ที่กระดาษก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะครูดุดจะดึงกระดาษนะคะเรามาดูกันว่าเหรียญบาท10เหรียญที่ครูดุดวางอยู่ที่กระดาษมันจะล้มหรือมันจะไม่ล้มนะคะ ไปดูกันนะคะ1 2 3ไม่ล้มค่ะปรากฏว่าเหรียญบาทจำนวน10เหรียญไม่ล้มนะคะ ใครตอบถูกส่งหัวใจให้ตัวเองเลยค่ะส่งหัวใจรัวๆให้ตัวเองเลยแสดงว่าทำไมเด็กๆเก่งนะ ถ้าดึงเร็วและแรงทำไมคะเหรียญบาทไม่ล้มนะคะไปดูต่อนะครูจะทดลองอะไรต่อ ต่อไปครูดุดนะคะจะเอาเหรียญบาทนะคะจำนวน20เหรียญค่ะ วางไปบน กระดาษค่ะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดค่ะว่าเหรียญบาทจำนวน20เหรียญที่อยู่บนกระดาษของครูดุดเนี่ย มันจะล้มหรือมันจะไม่ล้มไปคิดดูก่อนนะคะ คราวนี้ครูดุดวางไม่เหมือนเดิมนะตะกี้ครูดุดวางแค่กองเดียว10เหรียญใช่ไหมคะตอนนี้วาง2กองค่ะ จำนวน10กองละ10เหรียญ คิดว่าล้มหรือไม่ล้มถ้าใครคิดว่า ล้ม ให้ส่งหัวใจ ใครคิดว่าล้มส่งหัวใจมา ใครคิดว่าล้มใครคิดว่าไม่ล้มส่งหน้ายิ้ม ใครคิดว่าไม่ล้มส่งหน้ายิ้ม ดูซิว่าจะมีอะไร มีหัวใจมา1คนตะกี้นี้มีหัวใจ2คนมีหน้ายิ้มเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่จะตอบหน้ายิ้มมา อุ้ย จะล้มหรือไม่ล้มล่ะตอนนี้มันเยอะกว่าเดิมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะล้มหรือไม่ล้มกันแน่ ไปดูนะคะ เด็กๆน่าจะคิดได้แล้วนะคะ เรามาทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยครูดุจนับนะคะ ครูดุจจะจับที่ปลายกระดาษอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงแรงๆตรงๆนะคะ 1 2 3ไม่ล้มค่ะเด็กๆ
เย้ สรุปล้มไหม ไม่ล้มค่ะ โอ้เป็นไปอย่างที่เด็กๆส่วนใหญ่บอกเลยนะ เพราะตะกี้มีคนตอบหน้ายิ้มเป็นส่วนใหญ่นะคะ อุ๊ยยังไม่หมดค่ะ ดูต่อค่ะ
เป็นเพราะอะไรนะ ยังไม่เฉลยค่ะ เดี๋ยวครูดุจนะคะ จะเอาเหรียญบาทนะคะ 10 เหรียญ2กองมาซ้อนกันแล้ววางบนกระดาษค่ะ ตอนนี้เหรียญของเราสูงมากเลยนะคะเด็กๆให้เด็กๆตั้งสมมติฐานอีกครั้งค่ะ เด็กๆคิดว่าเหรียญจะล้มหรือไม่ล้ม
เด็กๆดูนะรอบนี้ทำไมเหรียญสูงมากๆนะคะ ไม่ได้เป็นสองกองแบบเตี้ยๆแล้วนะ สูงแบบนี้เด็กๆคิดว่าจะล้มหรือจะไม่ล้ม ใครคิดว่าล้มแน่นอนเลย เด็กๆคิดว่าล้มไหม มันสูงเนี่ยล้มไหม
ไม่ล้ม ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มค่ะ
ไม่ล้ม
ไม่ล้มค่ะ
ไม่ล้ม แน่ใจเหรอ
ไม่ล้ม
มันสูงมากเลยนะ
ล้มไม่ล้มค่ะ
ล้มหรือ
ล้ม
นะ
ล้ม ไม่ล้มครับ
ไม่ล้ม
ล้ม
ล้มไปดูต่อแล้วกันนะคุณปิดเสียงเด็กๆก่อนนะ
ไม่ล้ม
น่าจะไม่รู้นะ ลองดูแล้วกันนะ สูงแบบนี้เลยนะ
ครูดุจไม่เฉลยนะคะ อันนี้ให้เด็กๆกลับไปทดลองกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
อุ๊ย ปรากฏว่าครูทดลองให้ดูไหมคะเด็กๆ ไม่ทดลองค่ะ อันนี้ยังไม่เฉลย ให้ใครกลับไปทำ ให้เด็กๆกลับไปทดลองที่บ้านนะ เอาเหรียญซ้อนกันแบบนี้ 20 เหรียญเลยนะ แล้วลองดึงแรงๆสิว่าจะล้มหรือไม่ล้ม แต่ครั้งแรกที่เราทดลองล้มไหม ไม่ล้มทั้งสองครั้งเลยนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ลองดูเองนะ ลองทดสอบเองนะคะ
ดูว่าจะล้มหรือไม่ล้มนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะครูดุจนะคะ จะเอาแก้วน้ำบ้างค่ะ วางไปบนกระดาษค่ะ แล้วครูดุจจะดึงกระดาษด้วยความเร็ว เด็กๆคิดว่าน้ำในแก้วจะหกหรือไม่หก อุ๊ยเด็กๆรอบนี้ไม่ได้ใช้เหรียญแล้วนะใช้แก้วน้ำนะที่เป็นแก้วด้วยนะใส่น้ำเต็มแก้วเลยแล้วครูดุจจะดึงกระดาษเด็กๆคิดว่าแก้วมันจะล้มไหมหรือน้ำจะหกหรือเปล่า ลองคิดนะ อ่ะคราวนี้ครูดุจจะให้เด็กๆคิดแล้ว ใครคิดว่า ล้ม ให้ส่งอะไร ส่งหัวใจก่อนน้ำหกแน่ๆเลยเนี่ยส่งหัวใจมาเลยถ้าใครคิดว่าน้ำไม่หกส่งหน้ายิ้ม ใครคิดว่าน้ำไม่หกส่งหน้ายิ้ม มีคนส่งหัวใจมาเต็มเลยมีหน้ายิ้มมา2คน3คน โอ้ยมีบางคนบอก6บางคนบอกไม่6มี2อย่างเลยนะคะตอนนี้มีทั้ง2อย่างเลยไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกันนะ อ่ะคราวนี้ครูดุจจะอ่ะ ใครคิดว่าน้ำไม่หกแล้วอยากบอกเหตุผลว่าทำไมน้ำถึงไม่หกให้ยกมือเดี๋ยวครูดุจให้ตอบค่ะครูดุจเปิดไมค์ให้ตอบ อ่ะยกมือเลยค่ะเดี๋ยวครูดุจถามทีละคนคนไหนอยากบอกเหตุผลว่าเอ๊น้ำมันไม่หกหรอกค่ะครูดุจอ่ะมีแล้ว1คนค่ะ พักขพรค่ะพักขพร หนูคิดว่าน้ำจะหกหรือไม่หกคะ
ไม่หกค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะดึงเร็วค่ะ
เพราะดึงเร็วเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคค่ะเป็นเหตุผลที่ดีค่ะกรวรรณค่ะกรวรรณคิดว่าหกหรือไม่หกคะกรวรรณ
หกค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะน้ำมันเต็มแก้วค่ะ
เพราะน้ำมันเต็มแก้วเกือบล้นแก้วเลยเนาะก็เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะนาริสคิดว่าหกหรือไม่หกคะ
ไม่หก
ไม่หกเพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะ
เพราะอะไรดีเพรา
ติดอยู่ติด
ะว่าน้ำมันเต็มแก้วอยู่ใช่ไหมอ่ะขออีกคนนึงนะคะ กมลพัฒน์ค่ะกมลพัฒน์คิดว่าหกหรือไม่หกคะ กมลพัฒน์คิดว่าหกหรือไม่หก
หกค่ะ11ค่ะ11ค่ะ
หกเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะว่า น้ำเต็มแก้วค่ะ
เพราะน้ำมันเต็มแก้วมันอาจจะล้นออกมาก็ได้นะคะอ่ะครบหมดแล้วนะคะคนที่ยกมือเก่งมากเลยค่ะให้เหตุผลได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นจริงอย่างที่เด็กๆคิดหรือเปล่ามันจะหกหรือมันจะไม่หกกันแน่อ่ะครูขออนุญาตปิดเสียงนะ ไปดูกันต่อเลย ตื่นเต้นจังเลยให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ
คิดเสร็จ
ไปทดลองกันเลยค่ะ 1 2 3
แดงมากแดงมาก
เป็นยังไงคะน้ำหกไหมคะน้ำไม่หกค่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบนะคะ เอากระดาษวางค่ะ
ลองอีกรอบ
เอาแก้วน้ำที่มีน้ำเต็มนะคะวางนะคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 หกไหมคะ ไม่หกค่ะ เป็นเพราะอะไรนะทำไมน้ำถึงไม่หกแล้วทำไมเจ้าเหรียญมันถึงไม่ล้มเดี๋ยวเราไปฟังความรู้กันเลยค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ
จากการทดลองจะเห็นได้ว่าการที่เราดึงกระดาษออกจากวัตถุด้วยความเร็ว จะทำให้วัตถุที่อยู่ด้านบนนั้นยังคงอยู่กับที่ เราจึงเรียกว่าความเฉื่อย ซึ่งความเฉื่อยนี้อธิบายให้เห็นภาพแบบง่ายๆก็คือ เหมือนกับการที่เรานั่งอยู่ในรถที่กำลังแล่นอยู่ และเมื่อเกิดการเบรกกระทันหัน ตัวเราก็จะพุ่งไปข้างหน้านั่นเอง
สำหรับกิจกรรมการทดลองวันนี้นะคะครูดุจก็หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบนะคะแล้วไปลองทดลองกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
คะที่แท้นะคะก็เกิดขึ้นจากอะไรเขาเรียกว่าแรงเฉื่อยนะคะหรือความเฉื่อยนั่นเองนะคะเด็กๆ
เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูด้วยนะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
เด็กๆการทดลองก็จบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการบ้านก็คือใครต้องกลับไปทำ ใครต้องกลับไปทดลอง เด็กๆใช่ไหม ใช่เด็กๆต้องกลับไปทดลองครูดุจทำให้ดูเนี่ยเด็กๆอาจจะได้แค่มองใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้รับประสบการณ์จริงอาจจะไม่เป็นอย่างที่ครูดุจทำให้ดูก็ได้ใช่ไหมน้ำมันอาจจะหกก็ได้ใช่ไหมมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมลูกดังนั้นเด็กๆต้องลองกลับไปทำเองนะเราถึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่านะ อย่าเชื่อทุกอย่างที่ทำไมที่เห็นนะคะต้องทดลองทำด้วยนะและที่สำคัญต้องทดลองใช้เหรียญจำนวนกี่เหรียญ จำนวนกี่เหรียญในการทดลองเท่าไหร่20เหรียญใช่ป่ะที่เอามาทำไมกัน เอามาซ้อนกันสูงๆใช่ไหมแล้วก็ดึงแรงๆนะเพราะว่าครูดุจได้เฉลยหรือเปล่า ไม่ได้เฉลยนะคะคนที่ทำต้องเป็นใคร เป็นเด็กๆนั่นเองนะโอเคนะอ่ะเด็กๆคะตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วเด็กๆมีอะไรอยากจะถามคุณครูไหมอ่ะเปิดไมค์ถามได้ค่ะ อยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมถามได้ค่ะ
คุณครูครับ
ครับ
วันนี้มีเรียนอีกไหม
มีครับ เดี๋ยวมีเรียนกับคุณครูตากับคุณครูจำต่อนะคะ
แล้วก็ teacher โตโต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไหนใครตั้งใจเรียนมาเรียนทุกวันเลย ยกมือให้ดูหน่อย
มีสาม
น่ารักมากเลย เอามือลงค่ะ
เร็ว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 
เอาอยากเปิดเรียนเร็วๆใช่ไหมอยากเปิดเรียนเหมือนกันเลย <laughs> โอเค เด็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรับเอกสารใช่ไหมคะ คนไหนอยากมาโรงเรียนก็มากับคุณพ่อคุณแม่มารับเอกสารมาเจอคุณครูได้นะ คุณครูอยู่ที่โรงเรียนทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้มาทำงานที่โรงเรียน อันนี้ก็ที่ไหน ที่โรงเรียนของเรานะคะ อยู่บนห้องประชุมนะคะ โอเคอ่ะ
เรามาสาย
เดี๋ยวร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วเราจะไปแล้วอ่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบ
ยิ้ม
กัน
พบ
วันหน้า
มัน วันนั้น
ยิ้มกันหน่อยสิจ้า
ยิ้มแรง จ้า
โบกมือ bye bye โอเค ไหนช่วยครูดุดร้องหน่อยอ่ะเด็กๆทำท่าด้วยช่วยครูดุดร้องด้วย 1 2 3วันนี้หมดเว่
นี
ลา
เวลา
bye bye
บายบายกันเธอ
นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบก
เธอ
มือ
มือ
ลา
อำลา โอ้กัน
พบกันด้วยรอยยิ้ม
ยิ้ม
พบกัน
กัน
หน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ
ยิ้มกัน
bye
มือบายบาย
โอเค bye bye นะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆค่ะเด็กๆออกจากห้องประชุมได้เลยค่ะ กดปุ่มสีแดงออกออกออกเดี๋ยว
จะลองทำบ้าง โอเคครับ
ครูจำจะสอนต่อนะคะ รอลิงก์ใหม่นะคะ
ไม่ใช่เตียงน้ำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแก้วธรรมดาก็ได้
ออกได้เลยกดปุ่มสีแดงออกได้เลยจ้า บ๊ายบาย